มาค่ะ มาเขียนคิ้วมุมลงกันนะคะ กิ๊กจะเอาดินสอไปเหลาแล้วนะ เป็นดินสอเชือกที่กิ๊กใช้มาคุ้มมากเลยค่ะ เริ่มเขียนจากฐานฐานขนฐานคิ้วนะคะ เริ่มห่างจากหัวคิ้วเล็กน้อย ค่อยๆวาด คือคิ้วกิ๊กกันแล้วนะคะ แล้วกิ๊กเขียนเป็นประจำทุกวัน กิ๊กจะรู้ ทิศทางแล้วก็ระยะห่างนะคะ นี่เลยค่ะ บริหารคิ้วกิ๊กค่อนข้างโก่งนะคะ มาค่ะอีกข้างหนึ่งนะคะ เห็นไหมคะคิ้วข้างนี้จะค่อนข้างที่จะสูงกว่าข้างนี้นะคะกิ๊กหมายถึงเส้นขนคิ้วเห็นไหมคะฝั่งนี้กิ๊กจะเหลือเอาไว้ช่องว่างเอาไว้เยอะนะคะแต่ที่จริงคือเส้นขนคิ้วมันสูงกว่ากันนะคะเพราะฉะนั้นเราจะปรับแค่ให้มันเท่าๆกันค่ะ นะคะ แล้วก็เขียนเส้นคิ้วค่ะขึ้นมาใหม่เลย ลากตั้งฉากขึ้นไปตรงๆนะคะ แล้วก็ ค่อยๆเส้นถัดมาก็ค่อยๆเริ่มจุดที่ชิดกันแล้วก็แยกออกตรงด้านปลายนะคะ แบบนี้ค่ะจนกระทั่ง เส้นนอนไปกับคิ้วแบบนี้ค่ะ ด้านบนจะเป็นแบบนี้นะคะเฉียงแบบนี้เว้นระยะห่างหน่อยหนึ่งแล้วก็จุ่มเข้าหากัน แบบนี้ค่ะ หางคิ้วรักกันค่ะ แบบนี้ค่ะ มาค่ะ เห็นไหมคะจะได้โครงคิ้วเดี๋ยวกิ๊กขอเราให้แหลมอีกนิดนึงนะคะมาค่ะเส้นตรงขึ้นไปค่ะ ค่อยๆเฉียงไปทีละเส้นนะ แต่ฐานเส้นที่เริ่มเส้นฐานนะคะจะชิดกัน ส่วนปลายอ่ะจะ มีระยะห่างที่กว้างกว่านะคะจะไม่ได้เป็นเส้นขนานนะคะ แล้วก็มาที่หางคิ้วเป็นเส้นตรงออกไปค่ะ หลังคาคิ้วค่ะ นี่ นะคะเห็นไหมคะ เอาให้ใกล้เคียงกันก็พอค่ะ เดี๋ยวจะใช้อายไลเนอร์หรือเมจิกนะคะมาเขียนฐานคิ้ว เบามือที่สุด เพราะว่าสีค่อนข้างแน่นแล้วก็แบบ ปัดแบบ เขียนลงไปปุ๊บติดปั๊บแบบจริงจังอะ นี่นะคะ ทำให้คิ้วเราดูคมและติดทนทั้งวัน นี่ค่ะ นอนนอนเมจิกให้มากที่สุดนะคะ แบบนี้ ข้างนี้ไม่ค่อยถนัดนะคะ ประมาณนี้ค่ะจริงๆมันคมมากเลยนะเราไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์ตบใต้คิ้วเลยนะคะ แล้วกิ๊กก็จะใช้คิ้วฝุ่นสีที่อ่อนที่สุดนะคะ ระบายค่ะ เดี๋ยวเราระบายตรงกลางคิ้วก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวด้านหางกิ๊กจะใช้สีเข้มหน่อยนะเพราะว่าสีอ่อนมันจะไม่ค่อยแบบเข้ากับสีเมจิกที่กิ๊กระบายไปทีแรกนะ เห็นไหมคะมันจะมีความต่างกันอยู่เดี๋ยวกิ๊กจะใช้สีน้ำตาลเข้มระบายค่ะ แบบนี้เลยค่ะ พยายามเกลี่ยให้สม่ำเสมอนะคะ เน้นด้านล่างค่ะ ด้านบนเบามือ ด้านล่างนี้ค่ะตรงคิ้ว แล้วก็ที่จะใช้สีน้ำตาลเข้มนะคะ ในการช่วย ทำให้แบบ เนื้อสีสม่ำเสมอ เห็นไหมคะ จะเป็นหัวคิ้วเอาไว้นะ จะไม่ระบายหัวคิ้ว แบบนี้ค่ะ ด้านนี้ที่เราเติมมาใหม่เราจะใช้น้ำตาลเข้มระบาย นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้มาสคาร่าที่ใกล้หมดแล้วมาปัดคิ้วนะคะ แบบนี้คิ้วฝั่งขวาของกิ๊กค่อนข้างที่จะเส้นจะแบบจะงอนะคะ หวียากก็ค่อยๆหวีค่ะ หวีหลายๆครั้งเดี๋ยวน้องก็ลุกขึ้นมาค่ะ นี่ค่ะคิ้ว วันนี้นะคะ